ล็อกเล็กเคยขับรถไฟฟ้าเปล่า
ฮะ
เอ้ยเคยขับรถไฟฟ้าเปล่า
อะไรวะก็แค่รถไฟฟ้าจะอวดอะไรเยอะแยะวะ
ไม่ได้จะอวดจะถามว่าเบรกมันอยู่ตรงไหนขับวนจนเบรกจะหมดแล้วเนี่ยช้าตรงไหนไม่รู้เลย
ก็ไม่พูดตั้งแต่แรกวะ
พี่
วายน้องนั่นเบรกตรงนั้น
เบรกตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยชี้หน่อย
อ่านี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้
พี่วิ่งอย่าเลยวิ่ง
อ่ะกดเลยเหยียบเลย
พี่ เหยียบเหยียบ
รู้แล้วใช่ไหมว่าเบรกอยู่ตรงไหนอ่ะ
รู้แล้ว
เออเอาแล้วที่ชาร์จแบตอ่ะรู้หรือยัง
ไม่รู้พี่
อ้าวรู้ได้ไง
ให้พาไปหน่อยดิ
อ่ะได้มา ถอยมาถอยมาวิ่งวิ่งวิ่ง ถึงแล้ว
ขอบใจมากเพื่อนว่าแต่ ชาร์จยังไงอะ
ชาร์จ อี วี ครั้งแรกชัวร์มาเดี๋ยวอาจารย์สอนเองน้อง
ว่าแต่แอป Elexa เหมือนเพื่อนแบบแกเลยอะใช้งานง่ายเวอร์
อันนี้ชมแหละ แต่แกก็ฉลาดนะเพราะจริงๆแอป Elexa ไม่ใช่แค่เอาไว้หาจุดชาร์จอย่างเดียวนะแต่เป็นเพื่อนร่วมทางอีกด้วย
เฮ้ยจริงเริ่มนักสัมผัสได้โคตรจะเลิศเลยอะจะว่าไปสถานีชาร์จที่เนี่ยชาร์จเต็มเร็วมากอะเครื่องชาร์จกำลังไฟสูงสุดๆ
เขาเป๊ะอยู่แล้วแหละไม่ว่าแกจะไปไหนทั่วประเทศก็สะดวกสบายเพราะแอป Elexa เขามีแผนที่จุดชาร์จรถ อี วี พร้อมบริการทุกเส้นทาง
สบายใจและขับ อี วี กับใช้แอป Elexa ดีต่อใจดีต่อโลกแถมได้สนับสนุนพลังงานสะอาดอีกด้วยและร่วมผลักดันสังคมคาร์บอนต่ำอีกด้วย
แน่นอนกฟผ.มุ่งพัฒนาพลังงานเพื่อความยั่งยืนและยังเร่งพัฒนา อี วี Ecosystem ของประเทศไทยด้วยนะ
ชาร์จเต็มไวเวอร์ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
บอกแล้ว
ว่าแต่ เบรกอยู่ตรงไหนล่ะ
โอ้ยมาทางไกลไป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 เดี๋ยวขับเองโอ้ย มาทางไกล